ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ วันอังคาร วันที่ 17 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง จงให้เกียรติแด่พระนามของพระเยซู และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ฟีลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 9 ถึง 10 เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก จะคุกเข่าลงกราบพระองค์ พี่น้องคะ พระเยซูทรงเป็นผู้นำเหนือทุกสิ่ง นั่นคือ พระองค์เป็นผู้นำของเทพผู้ครองและศักดิเทพทั้งหมด พระนามของพระองค์มีฤทธิ์อำนาจในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก ทุกสิ่งตอบสนองต่อพระนามของพระองค์ พวกวิญญาณชั่วก้มกราบต่อพระนามของพระองค์ และวิ่งหนีด้วยความกลัว สถานการณ์จะถูกเปลี่ยนไปทันทีเมื่อกล่าวออกพระนามของพระองค์ พี่น้องคะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะให้เกียรติพระนามของพระองค์ เพราะว่าฤทธิ์อำนาจของสิ่งนี้ทำงานเพื่อคุณ ในตัวคุณ และผ่านทางคุณ ผลลัพธ์ของคุณหรือพระนามนั้นทำงานเพื่อคุณมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับว่าคุณให้เกียรติพระนามนั้นมากขนาดไหน โดยพื้นฐานแล้ว เกียรติหมายถึงการให้ความเคารพต่อ การให้เกียรติพระนามของพระเยซู หมายถึงการยอมรับและรับใช้พระองค์ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า พระนามของพระองค์เกิดผลเฉพาะกับผู้ที่ให้เกียรติแก่พระองค์ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น มีคนบาปที่ยอมรับว่าพระนามของพระเยซูเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่พวกเขาก็ไม่ได้รับใช้พระองค์ นั่นคือพวกเขาไม่ได้ติดตามพระองค์ ผลก็คือพระนามนั้นจึงไม่เกิดผลเพื่อพวกเขา ในทำนองเดียวกัน ในฐานะคริสเตียน คุณต้องยอมจำนนต่อพระเยซูเจ้า จงให้เกียรติต่อพระองค์ในชีวิตของคุณ เพื่อให้พระนามของพระองค์เกิดผลเพื่อคุณ พระเจ้าตรัสใน1ซามูเอลบทที่2ข้อที่30ว่า บรรดาผู้ที่ให้เกียรติแก่เรา เราจะให้เกียรติ พระเยซูตรัสว่า ถ้าใครจะปรนนิบัติเรา พระบิดาจะประทานเกียรติแก่ผู้นั้น ยอห์นบทที่12ข้อที่26 เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ช่างเป็นสิทธิพิเศษอย่างยิ่ง ที่ได้ใช้พระนามที่บริสุทธิ์ เปี่ยมด้วยพระบารมี และน่าเกรงขามของพระเยซูเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งสารพัด และผู้ที่ทุกสิ่งในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลก ก้มกราบ ในวันนี้และตลอดไป ข้าพระองค์ยกย่อง และยกชูพระสิริแห่งพระนามของพระองค์ ด้วยความยำเกรง ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ บริสุทธิ์ ทรงพระคุณ และเป็นความจริง เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะให้เกียรติพระนามของพระเยซู เพราะว่าฤทธิ์อำนาจของสิ่งนี้ทำงานเพื่อคุณ ในตัวคุณและผ่านทางคุณค่ะ และผลลัพธ์ของคุณหรือพระนามนั้นทำงานเพื่อคุณมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณให้เกียรติพระนามนั้นมากขนาดไหนนะคะ ดังนั้นจงให้เกียรติต่อพระองค์ในชีวิตของคุณ เพื่อให้พระนามของพระองค์นั้นเกิดผลในชีวิตของคุณอย่างมากมายค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์